ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและกลับมาพบกับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆ โดยพวกเราทีมงาน MotoRival กันอีกครั้งนะครับ ในส่วนของวันนี้กระผมแอดมินจอน MotoRival จะขอพาเพื่อนๆไปอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่จากทาง Yamaha ที่เพิ่งมีการเผยโฉมออกมาเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้ นั่นก็คือเจ้า Yamaha FZ-X หนึ่งร้อยห้าสิบ รถมอเตอร์ไซค์แนวโมเดิร์นคลาสสิกคันใหม่ล่าสุดจากค่ายส้อมเสียง ที่ถูกเปิดตัวออกมาในฐานะโมเดลคู่ขนานกับ Yamaha XSR หนึ่งห้าห้า ในบ้านเรา เพื่อเน้นการทำตลาดในประเทศอินเดียเป็นหลัก ซึ่งรายละเอียดของตัวรถในเบื้องต้นก็อย่างที่เราได้บอกไว้ครับว่าตัว FZ-X รุ่นนี้เนี่ยเป็นรถมอเตอร์ไซค์โมเดลคู่ขนานกับ XSR หนึ่งห้าห้า ดังนั้นดีไซน์ของมันจึงถือว่ามีคอนเซปต์ที่ใกล้เคียงกันเป็นอย่างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชุดโคมไฟหน้าแบบ แอล อี ดี กรอบกลม ไฟท้าย แอล อี ดี ทรงร่วมสมัย ชุดหน้าจอมาตรวัดแบบ Full Digital ที่รองรับการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือเพื่อเข้าถึงแอปพลิเคชัน Yamaha Y Connect ถังน้ำมันทรงอกลิงความจุ สิบ ลิตร เบาะนั่งตอนยาวแต่มีการแบ่งระดับผู้ขี่กับผู้ซ้อนทรงขนมปังปอน แกนโช้คมีปลอกยางหุ้มมาให้ และมีการใส่ชุดแฟริงกาบข้างมาอีกเล็กน้อยเพื่อให้ตัวรถดูมีมิติมากขึ้น ส่วนลายดอกยางที่ให้มาก็จะมีความเป็นลายยางแบบ trail นิดๆ เพื่อให้ตัวรถดูมีความเป็นโมเดิร์น scrambler เหมือนกับ XSR หนึ่งห้าห้า นั่นเอง อย่างไรก็ดีครับ ขณะที่ตัว XSR หนึ่งห้าห้า ใช้พื้นฐานเดียวกันกับตัว เอ็ม ที สิบห้า เจ้า FZ-X หนึ่งร้อยห้าสิบ คันนี้จะใช้พื้นฐานเดียวกันกับตัวรถอีกหนึ่งรุ่น ที่วางจำหน่ายอยู่แล้วในประเทศอินเดียแทน นั่นก็คือตัว Yamaha FZ-S ซึ่งตัวรถที่ว่านี้เนี่ยก็จะเป็นรถมอเตอร์ไซค์แนวสปอร์ต Naked Bike ที่วางตลาดคู่ขนานกับ เอ็ม ที สิบห้า เช่นกัน แต่มันจะใช้ชุดเฟรมแบบโครงเหล็กธรรมดา เครื่องยนต์ก็เน้นความถึกทนเป็นหลักเพราะจะเป็นบล็อกสูบเดียวระบายความร้อนด้วยอากาศ Single Overhead Camshaft ความจุ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ซีซี ที่สามารถทำกำลังสูงสุดได้แค่เพียง สิบสองจุดสี่ พี เอส ที่ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีเท่านั้น ส่วนแรงบิดสูงสุดก็มีแค่เพียง สิบสามจุดสาม นิวตันเมตร แต่มาด้วยรอบต่ำแค่เพียง ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที ระบบส่งกำลังก็เป็นแบบ Manual Clutch เปียกซ้อนกันหลายแผ่น ทำงานร่วมกับชุดเกียร์ ห้า สปีด ไม่มีการติดตั้งชุดกลไก slipper clutch มาให้ ระบบกันสะเทือนทางด้านหน้าก็จะเป็นชุดโช้คอัพตะเกียบคู่หัวตั้งธรรมดาธรรมดา แน่นอนว่าทางด้านหลังก็จะเป็นชุดโช้คเดี่ยวที่สามารถปรับได้แค่ preload เจ็ด ระดับทำงานร่วมกับชุดสวิงอาร์มเหล็กกล่องแขนคู่ ขณะที่ระบบเบรกทางด้านหน้าก็จะเป็นแบบดิสเดี่ยวขนาด สองร้อยแปดสิบสอง มิลลิเมตรทำงานร่วมกับชุด floating mount caliper สอง ลูกสูบ ทางด้านหลังก็จะเป็นจานเบรกที่ไซส์เล็กลงมาหน่อยนั่นก็คือจะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรและจะทำงานร่วมกับชุด floating mount caliper หนึ่ง ลูกสูบแทน ส่วนระบบ เอ บี เอส แบบ dual channel ที่ให้มา ก็จะมีเฉพาะในตัวรถรุ่นท็อปเท่านั้น ซึ่งตัวรถ Yamaha FZ-X หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่ว่านี้เนี่ยจะมีทั้งหมด สอง รุ่นย่อยให้ลูกค้าชาวอินเดียได้เลือกซื้อด้วยกันนะครับ นั่นก็คือตัวรถรุ่นพื้นฐานที่ไม่มีทั้งระบบ Y Connect แล้วก็ระบบ เอ บี เอส อย่างที่เราได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ ซึ่งจะสนนราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย รูปี หรือแค่เพียงราวๆ สี่หมื่นเก้าพันหกร้อย บาทเท่านั้น ขณะที่ตัวท็อปซึ่งจะมีทั้งระบบ Y Connect แล้วก็ระบบ เอ บี เอส ก็จะขยับราคาขึ้นไปอีกนิดเป็น หนึ่งแสนห หมื่นเก้าพันแปดร้อย รูปี หรือแค่เพียงราวๆ ห้าหมื่น กับอีก เก้าร้อย บาทเช่นกัน ดังนั้นมันจึงถือว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่มีราคาค่อนข้างถูกมากเลยนะครับ แต่ทั้งนี้เพื่อนๆก็ต้องไม่ลืมนะครับว่าออปชันแต่ละอย่างที่ให้มาในตัวรถรุ่นนี้เนี่ยล้วนแต่เป็นออปชันที่ดูธรรมดามากๆ เทียบไม่ได้กับตัว Yamaha XSR หนึ่งห้าห้า ที่เป็นโมเดลคู่ขนานและวางจำหน่ายอยู่ในบ้านเราอยู่แล้วไม่ได้เลย ดังนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจรูปโฉมของตัวรถคันนี้อยู่เราก็ขอเรียนตามตรงนะครับว่าคงไม่มีโอกาสได้ใช้มันหรอก เพราะตัว Yamaha XSR ก็ถือว่าตอบโจทย์ลูกค้าที่กำลังมองหารถมอเตอร์ไซค์แนว Neo Scrambler Class หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี สักคันอยู่แล้ว ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆไม่เชื่อก็ไปย้อนดูใน Full Review ที่เราได้ทำไว้ก่อนหน้านี้โดยการคลิกที่ปุ่มตัว ไอ ด้านขวาบนไว้เลยก็ได้ หรือถ้าหากในอนาคตตัว Yamaha XSR หนึ่งห้าห้า จะได้รับการปรับโฉมใหม่ใดๆอีก ก็รบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival รวมถึงกด Following แล้วก็กด See First Fanpage Facebook MotoRival ให้กับพวกเราด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลข่าวสารในครั้งต่อๆไป ส่วนในวันนี้กระผมแอดมินจอห์น MotoRival ขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ